สวัสดีครับ วันนี้ครูเบิร์ตมาสอนทริคอ่านไวให้ข้าม ทริคอ่านไวให้ข้ามเป็นยังไงนะฮะให้ทราบไว้ว่าในข้อสอบ TOEIC เขามักจะให้บทความมาเยอะมากๆ เพื่อให้เราเนี่ยตาบอดชั่วคราว เอาทำไมใช้คำว่าตาบอด เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเห็นตัวอักษรเยอะๆ สมองเนี่ยจะประมวลผลไม่ทันนะฮะ เปรียบง่ายๆก็เหมือนกับเราเนี่ยฟังคนร้อยคนพูดพร้อมกัน ย่อมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรียนต้องทำนะฮะ เวลาอ่านให้ถามตัวเองเสมอว่า ใครทำอะไร ใครทำอะไร สิ่งที่ไม่จำเป็นให้ข้ามให้หมด สิ่งที่แนะนำให้ข้ามนะครับหนึ่งก็คือชื่อบริษัท อย่างเช่นเจอชื่อบริษัทยาวมาก อย่าไปนั่งแปล ให้เหมารวมทั้งก้อนเลยว่าเป็นบริษัทหนึ่งบริษัท สองฮะคือศัพท์ที่ไม่รู้ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนน่ะไม่รู้ศัพท์คำว่า knowledge ไม่รู้คำว่า attract ไม่รู้คำว่า worm ไม่รู้คำว่า official ข้ามให้หมด ยึดเฉพาะศัพท์ที่รู้แล้วปะติดปะต่อเรื่องเอง ใครเมาเรื่องชาวบ้านบ่อยน่าจะคล่องอันนี้นะฮะ เช่นเขาบอกว่า high knowledge store อันเนี้ยขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ น่าจะเป็นชื่อร้านชื่อบริษัทอ่ะแปลว่าร้านไปเลย will attract bookworm มี book แสดงว่าเกี่ยวกับหนังสือ เป็นร้านเกี่ยวกับหนังสือ เดา น่าจะเป็นร้านขายหนังสือ all over the world all over แปลไม่ออกข้าม because we have we พวกเรา have มี พวกเรามีอะไร เว็บไซต์ มีเว็บไซต์ สรุปสั้นๆคือว่า ร้านขายหนังสือนี้มีเว็บไซต์ เห็นไหมฮะ ยังพอรู้เรื่องถึงแม้ไม่รู้ศัพท์หลายคำ สาม ครับ รายละเอียดก็ให้ข้ามเช่นกัน รายละเอียดเช่น พวกเบอร์โทรศัพท์ ชื่อเว็บไซต์ วันเดือนปีอะที่ให้ข้ามเพราะว่าถ้าเกิดเขาถามถึง เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ฮะ สรุปนะครับ สิ่งที่ข้ามก็จะมีชื่อบริษัท ศัพท์ไม่รู้รายละเอียด มีชื่อบริษัท ศัพท์ไม่รู้รายละเอียด เดี๋ยวลองมาทำโจทย์ หนึ่ง ข้อนะครับ โจทย์ถามว่า what problem is mentioned in the article? Mention กล่าวถึง article บทความ บทความนี้กล่าวถึงปัญหาใด แปลเฉพาะศัพท์สำคัญแล้วกัน A a lack of necessary ingredient ingredient แปลว่าองค์ประกอบส่วนประกอบ lack แปลว่าขาดแคลน ขาดส่วนประกอบบางอย่างอะ B a rise in distribution cost cost แปลว่าต้นทุนหรือราคา rise แปลว่าการเพิ่มขึ้น หมายถึงการเพิ่มต้นทุนมั้ง C a cooler summer than normal summer หน้าร้อน cooler เย็นลง หน้าร้อนน่ะเย็นกว่าปกติ D. A drop in competitors' prices. Price ราคา drop ต่ำลง ก็คือราคาถูกลงอะ่ะ ไปดูบทความฮะ ในบทความนะครับบอกว่า Ice cream manufacturer The Pine Company อันนี้มันชื่อบริษัทนี่ ก็แปลว่าบริษัท หนึ่ง บริษัทไปเลย อ่านต่อฮะ Experience แปลไม่ออกข้าม a twenty percentรายละเอียดข้าม decrease แปลว่าการลดลง อะไรลด in ice cream sale sale คือยอดขาย พูดง่ายๆ ยอดขายไอติมลดลง between August and October this year อันนี้เป็นรายละเอียดข้ามฮะ สรุปอีกรอบหนึ่งบริษัทยอดขายลดลง ถัดไปเขาบอกว่า according to company representative แปลไม่ออกเลยข้าม Peter Walker พูดถึงคนหนึ่งคน Multiple factors contributed to decline แปลไม่ออกหมดเลยข้าม in sale sale แปลว่ายอดขาย แสดงว่ายังพูดถึงยอดขายอยู่อ่ะ ก็เรื่องเดิมเนี่ยเรื่องเดิม ข้ามฮะ which typically account for over แปลไม่ออกข้าม เลขรายละเอียดข้าม of the company company's annual profit profit แปลว่ากำไร ก็ยังพูดถึงเรื่องผลกำไรเรื่องเดิมอ่ะ ข้าม The summer was not as warm as normal. Summer หน้าร้อน not ไม่ warm อุ่น แปลง่ายๆก็คือว่าหน้าร้อนไม่ร้อน หน้าร้อนน่ะแทนที่จะร้อนก็ดันไม่ร้อนเว้ย เกิดอะไรต่อ So fewer people bought our juices. Juices แปลไม่ออกข้าม Few fewer แปลว่าน้อยกว่า bought คือซื้อ ก็คือคนซื้อน้อย สรุปทั้งเรื่องที่ผ่านมานะฮะเขากำลังบอกว่าบริษัทเนี่ยยอดขายลด เพราะหน้าร้อนไม่ร้อนน่ะคนก็เลยไม่ค่อยซื้อไอติมกัน ข้อที่ใกล้เคียงที่สุดคือข้อ สี่ ฮะ หน้าร้อนเนี่ยมันเย็นกว่าปกติ คนเลยไม่ค่อยซื้อไอติม เห็นไหมว่าการที่เราเนี่ยข้ามสิ่งที่ไม่จำเป็นทำให้เราเนี่ยจับใจความได้ชัดเจนขึ้น ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ